ท่านผู้ชมครับ บทความของคุณเปลวสีเงิน คนปลายซอย แห่งช่องไทยโพสต์ วันนี้ได้กล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ในบทความที่มีชื่อว่า เขมร วันตายที่ใกล้ถึง โดยบทความนี้ว่าด้วยความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่การกล่าวหาว่า กัมพูชาได้แอบมาวางทุ่นระเบิดใหม่ ซึ่งส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บหลายนาย ฝ่ายไทยเน้นย้ำว่าการตอบโต้ใด ๆ จะต้องเป็นไปตามกฎหมายและมารยาทสากล เพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเป็นมวยวัดที่ขาดความชอบธรรม โดยระบุว่าจะดำเนินการทางการทูตให้ครบถ้วนก่อน ที่กองทัพไทยจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด เพื่อทวงคืนพื้นที่และโบราณสถาน เช่น ปราสาทตาควาย ฝ่ายกัมพูชาได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการวางทุ่นระเบิดใหม่ โดยอ้างว่าทุ่นระเบิดที่พบเป็นเพียงเศษซากจากสงครามกลางเมืองเมื่อหลายสิบปีก่อน อย่างไรก็ตาม โฆษกกองทัพบกไทย ได้ให้หลักฐานยืนยันการค้นพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ถูกวางหมายในเขตไทยอย่างชัดเจน หลังจากการลักลอบรื้อถอนแนวลวดหนาม ทำให้นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ประกาศว่าข้อตกลงสันติภาพได้สิ้นสุดลงแล้ว และรัฐบาลไทยจะดำเนินการตามที่เห็นสมควร เพื่อปกป้องอธิปไตย โดยไม่ต้องปรึกษาหารือกับใครอีกต่อไป